ตามรายงานล่าสุด US Fed ได้พิมพ์ สามร้อย พันล้านเหรียญ ราคาของ Bitcoin และ Ethereum ได้พุ่งรับแรงหนุนจากปัจจัยดังกล่าว เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า หกร้อยหกสิบเอ็ด สินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนกันพิเศษสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเทรดกับ CoinEx ผู้ใช้ใหม่ ห้าพัน คนแรกหลังจากที่ท่านลงทะเบียนเสร็จท่านจะได้รับคูปองคืนเงินค่าธรรมเนียม ห้า ยู เอส ดี ที เฉพาะ สิบสี่ถึงยี่สิบ มีนาคมนี้เท่านั้น ด่วนกิจกรรมนี้มีแบบจำนวนจำกัดตามรายงานล่าสุดงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐเพิ่มขึ้น สามร้อย พันล้านดอลลาร์เนื่องจากธนาคารกลางเริ่มพิมพ์เงินเพื่อช่วยเหลือธนาคารที่มีเงินสดติดขัดนับตั้งแต่การล่มสลายของซิลิคอนเวลลี่แบงก์และซิกเนเจอร์แบงก์ราคาของ Bitcoin และ Ethereum ยานแม่ของตลาดคริปโตพุ่งสูงขึ้นส่งผลให้ตลาดคริปโตมีความน่าเชื่อมั่นในวงกว้างมากขึ้นไปเรื่อยๆโดยรายงานดังกล่าวได้แจ้งว่าธนาคารสหรัฐได้กู้ยืมเงินรวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์จากการกู้ยืมของเฟดได้เพิ่มขึ้นจาก สี่จุดห้าแปด พันล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ณวันที่ สิบห้า มีนาคมสิ่งอำนวยความสะดวกฉุกเฉินของเฟดจะช่วยให้ธนาคารต่างๆตอบสนองต่อความต้องการของเงินทุนในระยะสั้นโดยจุดสูงสุดตลอดกาลต่อหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ในช่วงวิกฤตการเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยิ่งไปกว่านั้นทาง Federal Reserve ยังให้ยืมเงินเพิ่มเติมอีก สิบเอ็ดจุดเก้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแก่ธนาคารภายใต้โครงการ Bank Team Funding เพื่อหยุดการดำเนินงานของธนาคารหลังจากความล้มเหลวของ Silicon Valley Bank นอกจากนี้หน่วยงานกำกับและดูแลหรือหน่วยงานรัฐบาลกลางยังได้รับเงินจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อบริหารจัดการธนาคารทั้งสองแห่งโดยทางเจเมลอนผู้ก่อตั้งบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตเกมมีนายได้กล่าวว่าเขามีความมั่นใจใน Bitcoin มากกว่าเนื่องจากงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐเพิ่มขึ้น สามร้อย พันล้านดอลลาร์ในขณะเดียวกันผู้ก่อตั้ง BitMEX เปิดเผยว่าธนาคารกลางสหรัฐกำลังอยู่ภายใต้สภาวะวิกฤตที่ลึกขึ้นธนาคารพาณิชย์จมอยู่ใต้น้ำมูลค่า สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ภายในพอร์ตตราสารหนี้ซึ่งยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการผิดชำระหนี้และสภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐแต่อย่างไรก็ตามเขายืนยันว่าถ้าใครสามารถซื้อขายสิ่งนี้ได้อย่างถูกต้องพวกเขาจะสามารถสร้างกำไรได้กับตลาดคริปโตในสภาวะกระทิง โดยณเวลาปัจจุบันตอนนี้ราคาของ Bitcoin มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้ตัวชี้วัดทางเทคนิค ซี ดี ซี Action Zone เริ่มกลับเข้าสู่โซนสีเขียวอีกครั้ง ในฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ตอนนี้มีแรงซื้อจากนักเก็งกำไรค่อนข้างที่จะมาก ในฝั่งของทางเทคนิคแล้วตอนนี้มีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียว โดยในช่วงล่าสุดนี้ ราคาของ Bitcoin อาจจะต้องเผชิญกับแนวต้านที่สำคัญที่ สองหมื่นแปดพัน ยู เอส ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดี